ตอนนี้สระกาที่ด้านตะหงสทจะท่านีสระวัดบาเนาะพี่น้องเนาะก็คือมาทางสวนมันนั่นเองพี่น้องตอนนี้กำลังจะไปเนาะย่างกำลันเดิจนจาแดดเาพี่น้องเนาะวันนี้ฝนตก,กตัวตัวอากาศมันเดินแต่ว่าเหมือนฝนสั่นตกแล้วมันแดดคือเกาอ่ายางแถวทางผู้ยางนี่แหละตะหงส์ไปทางได้ทางนั้นเนาะบอลสก,ก,กู๊ปแฮปปี้ เลยจะหน้าเพิ่นนำพาไปกระทงใหญ่ได้ห้ดนะขับปูกกาแฟแถวนี้เนาะน้ำะนำกันเลยเดี๋ยวกระหอดอะไรมาอยู่นี่บอสของเขาเนาะอย่างไปเรื่อยๆจ้ะ หอดบอลทีว่าที่ทางมะนี้วะอันนี้บอดินแบบาค้างเหือนทรือว่าดินโตนว่าอยู่นาแม่ตัวนี้ักตนาานาาวะตัวนี้อันไหนวันยางตั้น่แล้วีเดี้มาหอดจะทานทีเราจะ ตาอีกแป๊บหนึ่งสลาดสีทางนะพี่น้องเน,นาะเจออนาไมัยสวนตันนี้นเลยอนามัยเหลวกับสีปูมันเลยจ้ะโอเคจบบอม่พอาดท่ริเห็น่นเานนเานเด้ยเอากรเดีดเลยหรว่าเสร็จอว่าตอนแดงอวแดงก็ได้แดงก็ได้มันจงบดแดเนะตอนนี้กำลังเสรสองโมงมาจุดมาจุดซาเลย ดอกเป็นแบบดอกมัน็สีขาว็กปอหน่อยแบบเขาแบบอาีขาวสังขารีเออน้อยัวเด่นัวยีนาตอนตยีนาตัวยีนอนเนาะแต่ก็ตอนแรกก็แต่ก็ตอนแรกจะมาอนไมัยอยู่นี่วราบมอแตะมีอื่นแบบั้นะม่ค้นอื่ลมาแต่เสาแค่โม่ใทีเช้าโม่เีมาแต่เสาดไอเมื่อก่อนมัเป็นยีนาแล้วก็ตอนในชดี เคเนาะเพราะว่าตอนนี้จะว่าเฮาสีทางเนาะหาจ้าที่กัวพอมีออกเนาะพี่น้องมากวดกองกองไหวเนาะหลังพอมีก็ไหวเป็นกองคือแบบน้ำไม่เคยหลังจากเพากวาดแล้วเขาจะสีทางหอาะจะเป็นเทียวเลยสิเ้าจะสีเอาผ้าตัดเนาะพี่น้องเนาะหลังจากนั้นเหาจ้อันนั้นมาเป็นเทียวรอยเขาจะชูดชูดแสร็เขาจะสีเอาพวกปูนแตงสันเนาะตัดเป็นทซนเป็นโซนมาสียยัสใเนาะพี่น้อง เอาก็ติดตามลำกันในนอกอว่าวิธีปลูกมันเป็นจังได้ธีเหตุอันเนี้ยนะเป็นจังได้หลพ่อรองเขงาติดตาม พี่น้องตอนนี้สระตาอยู่ในจุดเขตเดียร์ของพี่น้องเนาะสระจีมาเ็ดเดียร์แล้วกับอันนี้เนาะพี่น้องวสดปลูกมันเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็อยู่บ้านกำปวกเมืองตะเภาเอพี่น้องเนาะจีมาอาณามัยสวนปลูกมันเนาะตอนนี้กำลังแดดตายพี่น้องแดดเต็งๆอยู่โอเคเอามาเห็ดกันเลยเนาะพี่น้องเนาะหอมโตก่อนอากาศหนาวพี่น้องกันแดดได้ จอดแล้วค่อยสองหลังการต้องเห็นหน่อยมาะสองหลังตอกนี้เราจอดจอดในห้องจังกิจูบต้องเห็นน่อย มันแดดได้พี่น้องอ้ยปอมโตเป็นโจกาดมันแดดพี่น้องนีเาจะกกองไว้เนาะองเป็นกองกองนะครับจะสิอยู่พี่น้องหลังจากั้ทางหญ้าพวนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น okay, ้องตอนนี้สาราสาละไม่หอดหนีแล้วเนาะประมาณนี้แล้วพี่น้องใหญ่พี่น้องเลยกองกองฝอหนีแล้วสาราพระเจ้าชีจูดนาะพี่น้องเนาะนี่แค่ก่อนแต่เตรียมจูดแล้วเนาะเพราะว่ามื่อวานนี้อากาศมันแดดจูดเลยกระไดเนาะพี่น้องเนาะโอเคเพามาเห็นเราก่อนหนึ่แดดร้าย ta lấy những cái tạt bay mà chỉ là cái nồi nhá tạt nghỉ đấy nó con lại phải tạt tạt ra mình tiện rồi tạt là mặn nhạt nó nhạt mặn đi nó Hãy lại cho lại Ghiền Mì Gõ Để โอเคเนาะพี okay đó, này, ่น้องเนาะตอนนี ài, ng, a, ng, ôn, đó, nh, lại, ้เลาจะเหตุอยากเป็นทีเรียบร้อยแล้วเนาะทางทางทางจิดพี่น้องเอ้ยตอนนี้อากาศมันจะเย็นลงแล้วพี่น้องเพราะว่าอยูุนี่อากาศจะบ่ฮ้อน้ํามันจะฮ้อน้๊วเวลาใบหนึ่งใบสองสันเองเนาะอันนี้มัจบใบสามมันจะมืดแล้วพี่น้องคือคนที่ตกพี่น้องเนาะบรรยากาศดีไร้พี่น้องเอ้ยต่อไปกับลังจากคือเขาจูดแล้วเขาเห็ดช็อคเร็วเป็นเรียบร้อยกันไม่ได้รอช้าเขา ไท่นอกพี่น้องค่ะใช่แล้วจ้าทำผิดปลูกมันเนาะพี่น้องเนาะเอาจะปลูกมันแล้วก็ชือว่าเป็นที่เรียบร้อยอีกขั้นตอนหนึ่งเนาะหลังจากนั้นเราก็จ่างที่มาคอยเบิ้งฮันว่ามาเสียหญ้าหรือกะมาลบมันอีกต่อไปน้องเนาะคันว่าแล้วพวกนี้แล้วกันไปแไทยกับปลูกเนาะหลังจากนั้นจะปลอยว่าการไมนะพี่น้องบรรยากาศดีไยพี่น้องมานั่งช่วเย็นอยู่นี่ก่อน อยากมาแต่ใบจะทิศซองมงเราพี่น้องถอนใบซานก็คือว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะคือว่าทางกวาดทางจุดก็เป็นทีเรียบร้อยเนาะทางตัดยาอิงกาสำเร็จเนาะมืออื่นเปล่ากับถือว่าเฮาสีม้าไทยเนาะพี่น้องเฮาสทีม้าไทยแล้วก็ไทยแล้วเกาจะมีฟูกเนาะพี่น้องเนาะนี่นั่นก็ถือว่าแล้วเลยนะพี่น้องเลยคือว่ามาพกกัน ที่ว่าเฮาถิ่มาเฉียดหยะหรือว่าดกนอกคันว่าแล้วพ่อรูพ้พี่น้องโอเคตอนนี้สลาดก็จักรตลาดเกษสิไปเบิ่งดินยู่ลงพุ่นอีกนอนผีน้องว่าเฮาก็ไปเบิ่งน้ำกันนิดหน่อพี่น้องว่าดินิฟุนสิตลาดที่มีถมันสิรายชำได้ได้ชำนีผบ่พี่น้องเนาะโอเคตอนนี้เฮาก็ไปเลยพี่น้อง